<laughs> Push and pull เป็นยังไงนะคะ คนที่มีความสัมพันธ์แบบ push and pull เนี่ยเราต้องการความใกล้ชิด เราต้องการ closeness นะคะ แต่ในขณะเดียวกันต้องการนะ แต่ก็กลัวไปพร้อมๆกัน ต้องการความใกล้ชิด แต่ก็กลัวไปพร้อมๆกัน นะคะ ซึ่งหมายความว่าอะไร เรา demand มากแบบว่า เธอต้องอยู่กับฉันนะ กลับบ้านปุ๊บคือห้ามแวะไหน เธอต้องอยู่กับฉัน คือต้อง pull เหมือน pull เหมือนดึงเขาเข้ามา คือต้องอยู่กับฉันนะนะคะ ในขณะเดียวกัน ก็จะมีความรู้สึกกับคู่ของตัวเองแบบขาวดำว่าช่วงนี้อยู่ๆก็แบบแฟนดีมาก perfect ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าเขาทำอะไรแบบแม้แต่นิดเดียวที่ไม่เข้าล็อก สัญชาตญาณเราปุ๊บ หรือความคุ้นชินของเราปุ๊บเนี่ย เขาจะกลายเป็นภูตผีปีศาจทันทีนะคะ เขาจะไม่มีความกลางๆ ซึ่งอันเนี้ย สำหรับปอนมุมมองปอนมองว่ามันมีความ extreme นะคะ หมายถึงว่าเราอาจจะโตมาในลักษณะอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ สุดโต่งนะ มีความ extreme ดังนั้นเนี่ยเราเลยคุ้นชินกับความ extreme นั้น เราจึงวิ่งกลับไปหาอารมณ์ความรู้สึกที่เราคุ้นเคย อีกครั้งมนุษย์ไม่ได้วิ่งกลับไปหาสิ่งที่ดี แต่มนุษย์วิ่งกลับไปหาสิ่งที่คุ้นเคย ดังนั้นถ้าเราเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกสุดโต่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ดูแลเรา เวลาดีก็ดีดี แต่พอดุผีเข้าขึ้นมาก็คือตีไม่ยั้ง อะไรเงี้ย ความรู้สึก push and pull เนี่ยจึงสามารถพัฒนาได้จากหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ ดังนั้น คนที่ push and pull อย่างที่บอกค่ะว่าต้องการ ความใกล้ชิดมาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็กลัวมันไปพร้อมๆกัน นะคะ มีความรู้สึกขาวดำกับคู่นะคะ เป็นความรู้สึกในลักษณะที่แบบสุดโต่งอ่ะ คือรักก็รัก เกลียดก็เกลียดเลยนะคะ แล้วก็ แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะหาเรื่องทะเลาะ นะคะ หาเรื่องทะเลาะ แล้วก็พอหาเรื่องทะเลาะปุ๊บก็ หาเรื่องคืนดี คนที่อยู่กับความสัมพันธ์ที่เรียกว่า push pull เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับเล่นรถไฟเหาะตีลังกาอยู่นะคะ คือจะมีความแบบวู้ว้าววู้ว้าวตลอดเวลา เห็นไหมคะว่ามันอยู่พีค พีคก็ขึ้นบนเลยลงวู้ลงล่างเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาจะไม่ค่อยได้ประคองตัวอยู่ ในช่วงกลางๆเท่าไหร่ มันก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์แรกของเขากับคนดูแลเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ดังนั้นสังเกตตัวเองค่ะว่าเราเสพติดความขึ้นลงของความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เวลารักก็รักรักผู้ชายคนนี้ดีมาก แต่พอทำแบบ ผิดความเคยชินไปนิดเดียวนะคะ เช่นเราต้องการในช่วงที่ต้องการ ความใกล้ชิดมากๆแล้วเขาแบบ ขอไปดูบอลกับเพื่อน1คืนแล้วเขาไม่ทำให้ก็คือแบบหาเรื่องทะเลาะเลยทะเลาะใหญ่โตเลยพอทะเลาะเสร็จ หาเรื่องคืนดีอะทำสิ่งดีๆให้แก่กันขึ้นมา วงเวียนของ push and pull ก็คือจะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอยู่อย่างนี้จะไม่ได้ประคองตัวอยู่ช่วงกลางแต่จะอยู่ ไม่ขึ้นก็ลงนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์แบบ push and